สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การ ปฏิบัติหน้าที่ครับ ซึ่ง การทำฟาร์มควายนั้น ไม่มีวันหยุดครับ ไม่มีเสาร์อาทิตย์ นี้ลุงบุญส่งก็จะเปรียบเทียบระหว่าง การทำหน้าที่และ การเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตเพื่อการยังชีพเพื่อให้ความอยู่รอด ก็จำเป็นที่จะต้อง ทำทุกวันครับ เพื่อที่จะ ให้ชีวิตนั้น รอดอยู่ได้ แล้วก็ เดินไปสู่ในเรื่องของ ความสุข ในเรื่องของการเขาเรียกว่าดับทุกข์ก่อนอันดับแรก นี่ก็คือในเรื่องของ การ ทำหน้าที่และ การปฏิบัติหน้าที่โดยต่อเนื่องครับ ถึงจะมีผลในเรื่องของ การอยู่รอดของชีวิตครับ นี่ลุงบุญส่งก็ เพิ่งปล่อยควายออกจากคอก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ตลอดทั้งคืนครับ นับว่าตกหนักพอสมควร นี่ก็ ลุงบุญส่งก็ไปเตรียมเขาเรียกว่าหญ้าเอาไว้นะครับนะเพื่อที่จะ ให้ได้กินวันนี้ แต่วันนี้นั้นไม่ทราบว่าจะตัดหญ้าได้หรือเปล่า ถ้าฝนยังตก ครึ้มและปล่อยๆอยู่อย่างนี้นั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ลุงบุญส่งนั้นก็ต้องใช้ความพยายามนั่นก็คือใช้อิทธิบาทสี่ ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในอาชีพเลี้ยงควาย วิริยะเพียรประกอบในเรื่องของการเลี้ยงควาย จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในเรื่องของการเลี้ยงควาย วิมังสาหมั่นตรึกตรองพิจารณาเหตุผลในเรื่องของการเลี้ยงควาย เพื่อดำเนินชีวิตให้ความอยู่รอด เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายที่ลุงบุญส่งตั้งไว้ นั่นก็คือในเรื่องของ นิพพานอรหันต์ ถึงแม้ว่ามันจะ ยากไป ในเรื่องของฆราวาสแต่ลุงบุญส่งนั้นก็ต้องใช้ความพยายามครับในเรื่องของความปล่อยวาง ปล่อยวางนั้นก็คือหมายความว่าเราไม่ควรปริมาท ไม่ควร ประมาทครับในเรื่องของ การปล่อยวางในเรื่องของราคะโทสะโมหะพยายามเขาเรียกว่า ลดละลงวันละเล็กละน้อย ก็จะทำให้จิตใจเรานั้นเบาขึ้นโดยตลอด แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของความสุข ถึงแม้ว่าลุงบุญส่งเป็นฆราวาสแต่ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของฆราวาสนั้น ลุงบุญส่งก็อยู่ในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของหลักของฆราวาส เพราะลุงบุญส่งนั้นต้องพยายามให้จิตว่างใจว่าง เพื่อที่จะได้มีสติปัญญาในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพื่อแก้ไขปัญหาของชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยในเรื่องของเดินไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์นั่นเอง บางคนบางท่านอาจเข้าใจว่า เราเป็นฆราวาสนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้อง เดินไปสู่เรื่องของ นิพพานอรหันต์แต่ที่จริงแล้วนั้นเป้าหมายของพุทธศาสนานั้นก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของ สุดยอดของ มนุษย์นั่นก็คือในเรื่องของนิพพานอรหันต์ คือมีความสุขตลอดกาลเรียกว่า อมตะคือความไม่ตาย อมฤตธรรมก็คือ ธรรมที่ทำคนให้ไม่ตายนั่นก็คือในเรื่องของการเดินไปสู่ในเรื่องของความสุขถึงแม้ว่าเราเป็นฆราวาสแต่ได้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวหรือจิตว่าง บางชั่วครู่บางช่วงขณะหนึ่งนั้นก็ถือว่าเราก็เกิดความสุขขึ้นอยู่ในเรื่องของ อมตะคือความไม่ตายนั่นเองหรืออมฤตธรรมคือความ ไม่ทำคนให้ตายนั่นเองเราก็พอจะลิ้มรสในเรื่องของ อมตะธรรมหรืออมฤตธรรมได้เพราะเราเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อนำไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์ นี่ก็คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งก็ต้องพยายามเดิน ไปสู่ในเรื่องของนิพพานอรหันต์ถึงแม้ว่าเราเป็นฆราวาสแต่ก็ยังมีเขาเรียกว่า ปัญหาอุปสรรคที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์นั้น ก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าในเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะพระสงฆ์องค์เจ้านั้น ไม่ได้มีเขาเรียกว่าห่วงคล้องคออยู่แต่ลุงบุญส่งนั้นก็มีห่วงคล้องคออยู่ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้หลุดพ้นในเรื่องของความยากจนหลุดพ้นในเรื่องของหนี้สินหลุดพ้นในเรื่องของ ความทุกข์ยากต่างๆก็ต้องพยายามเดินให้ได้เดินไปสู่เป้าหมายให้ได้นี่ก็คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งทำคลิปวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ ท่าน FC เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้เข้าใจว่าลุงบุญส่งนั้นต้องใช้ความพยายามเพราะว่าลุงบุญส่งนั้นใช้มาแล้วได้ผลในเรื่องของการเลี้ยงควาย เพราะควายนี้มันเป็นเรื่องของการนำให้ ลุงบุญส่งนั้นฉุดคิด ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเพราะควายนั้นเขาอยู่แบบเรียบง่าย ไม่คำนึงว่าวันไหนจะเป็นจะตายอย่างไรเขาไม่ได้คำนึงถึงเขาขอให้ได้กินอยู่ไป วันวันหนึ่ง อิ่มท้องไปวันวันหนึ่งเขาก็มีความสุขสบายแล้วนอนเคี้ยวเอื้องด้วยความสุขความสบาย นี่ก็คือในเรื่องของ แบบอย่างที่อยู่เรียบง่ายและอยู่อย่างไม่เขาเรียกว่าไม่หลงในเรื่องของความมัวเมาในเรื่องของโลภโกรธหลงทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นเรื่องของว่างเปล่า ทุกคนนั้นอยู่ในโลกนี้ไม่นานครับ เราก็จะเป็นที่ต้องจากไป โดยจากไปโดยที่ไม่ได้อะไรติดมือไปเลย นอกจากในเรื่องของความดีความชั่ว เท่านั้นที่จะผูกมัดติดรัดแนบแน่นเราไป จนหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆชาติ กำเนิด ถึงแม้ว่า เรา จะเข้าใจในเรื่องของการดับสิ้นกิเลสยังไม่ได้ มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าวัน เกิดนะครับนะเกิดดับแล้วก็เกิดใหม่ชาติใหม่ ชาติไหนก็จะต้องผูกมัดติดตัวเราไปในเรื่องของความไม่ดี แต่ลุงบุญส่งนั้นขอฝากเป็นข้อคิดว่าทุกคนนั้น สามารถที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของนิพพานอรหันต์ได้ ถ้าตั้งใจเพื่อที่จะปฏิบัติเดินไปสู่ในเรื่องของ ความลดละในเรื่องของ ความไม่ประมาทในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่น แต่ในเรื่องของความเครียดความ โลภโกรธหลง ยึดมั่น แต่เพื่อที่จะหวังในเรื่องของลาภยศสรรเสริญ แต่ที่ไหนได้ครับ สิ่งต่างๆนี้มันเป็นโลกธรรมแปด มีทุกข์เสื่อมทุกข์มีสุขเทียมเสื่อมทุกข์มียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญนั้นก็คือในเรื่องของความ อยู่ในโลก กระทำแปดทั้งนั้น ทุกคนนั้นก็ หวังว่าจะให้ตัวเรานั้นอยู่สุขสบาย แต่ที่ไหนได้ครับ มีแต่ค้นคว้าหาแต่ความทุกข์ความยากความลำบากใจเข้ามาสู่ตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของ การทำหน้าที่ของเรา เพราะทุกคนนั้นต้อง กินต้องอยู่ใช้ทุกวันก็ต้องทำทุกวันก็เพื่อที่จะดำเนินชีวิตเดินไปสู่ในเรื่องของเป้าหมาย นั่นก็คือในเรื่องของความสุขอมตะ นั่นก็คืออมฤตธรรม คือธรรมนั้นทำคนให้ไม่ตาย คือทำให้ คนนั้น ยังมีเขาเรียกว่าเดินอยู่ในเรื่องของโลกนี้ เช่น พระพุทธเจ้าและบุคคลอริยะเจ้าอริยสงฆ์ต่างๆ ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วเขาก็ ยังไม่มีวันตายในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ สิ่งต่างๆนี้ก็ยังมีอยู่ในเรื่องของ ประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนยังสืบสานในเรื่องของวิธีเรื่องของปฏิบัติและเดินไปเป้าหมาย ที่ อย่างพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของเรา เขาไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีในเรื่องของโลภโกรธหลงเป็นอมตะนิรันดร์ ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีก็อยู่ อย่างนี้ถ้าใครปฏิบัตินั้นก็ได้รู้ได้เห็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้โอกาสต่อไปก็จะนำหลักคิดและหลักปฏิบัติมานำสู่เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆต่อไปครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ